ภารกิจผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญ ฝ่าด่านเกม Interactive สุดล้ำ เปิดคดีใกล้ตัวที่อาจไม่เคยรู้ที่แลนด์มาร์คใหม่ พิพิธภัณฑ์ศาลรัฐธรรมนูญ มาเริ่มภารกิจแรกด้วยการแปลงร่าง ขอเลือกเสื้อผ้า ทรงผม แปลงเป็น Avatar ผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญในรูปแบบที่ชอบก่อนนะ จากนั้นกดปุ่มรับการ์ดภารกิจที่จะพาเราเล่นเกมไขความลับและสะสมแต้ม สนุกกับวิดีทัศน์รูปแบบ Interactive สามร้อยหกสิบ องศา แค่ปรบมือ ภารกิจก็เริ่มต้น เปิดโลกแห่งภารกิจผู้พิทักษ์แบบที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่จะต้องว้าว ต่อด้วยเกมจิ๊กซอว์ประกอบร่างสร้างประเทศไทย ตามด้วยเกมเชื่อมความร่วมมือระหว่างประเทศ ภารกิจไต่สวนคดีของคณะตุลาการ ภารกิจต่อไป ออกไปทดลองสืบคดีบ้านๆใกล้ตัวอย่างคดีร้านข้าวต้ม เรื่องเล็กๆของชาวบ้านที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ในยุคนั้น อ่ะอ่ะก่อนออกจากพิพิธภัณฑ์ ขอแวะชั้นหนึ่งเอาการ์ดไปแลกเหรียญผู้พิทักษ์กันก่อนนะ ภารกิจสำคัญที่สุดของเรายังไม่จบแค่นั้นนะ ถ้าอยากรู้ตามมาดูกันให้ได้นะ